สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ โอ้วันนี้คุณแม่จัดของให้ เอฟ ซี ทุกท่านครบหมดแล้ว แล้วก็ไปทำบุญกฐินนะคะ ต้นสุดท้ายเลยนะคะคืนนี้คุณแม่จะแจ้งรายละเอียดให้ให้ทราบนะคะว่าสายบุญเราที่โอนเงินมา เยอะแยะมากมายเป็นยอดเงินเท่าไหร่แล้วหลาย ๆ วัดนะ เราทำไปหมดเท่าไหร่นะเดี๋ยวคุณแม่จะแจ้งรายละเอียดในคืนนี้ดึก ๆ นะ แต่วันนี้นะคะ คุณแม่ไปบุญกฐินมา เอาบุญฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วัดพระธาตุดุมค่ะ แล้วก็วันนี้คุณแม่ก็มีสินค้ามากมายนะคะ อยากแบ่งปันนะ อยากแบ่งปันเพราะว่าชาวบ้านมาลงให้เยอะจนยกไม่หวาดไม่ไหวเลย แต่ของสวยมากสวยจริง ๆ นะ สวยมากๆ สวยจริง ๆ นะอาผ้าดอนกลอยถ้าใครยังไม่ได้ เอฟ เอฟ เลยนะคะ ไม่มีแล้วอันตัวนี้คือชาวบ้านฝากไว้ คุณแม่ก็จะยกไลฟ์ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้าไม่มี เอฟ คุณแม่ก็จะให้น้องเอากลับคืน แต่ของสวยมากนะคะ ของสวยมาก ตัวนี้คุณแม่ติดรหัสด้วยนะ คุณแม่ติดรหัสมันจะเป็นผ้าดอนกลอยนะคะ สวยมากสวยมาก อันนี้รหัส เอ เอ Premium สิบเจ็ด ค่ะ มีสองผืน ท่านต้องใส่รหัสมาเพราะลายมันคล้ายๆกัน เอ เอ Premium สิบเจ็ด นะยังอยู่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ตัดอะไรก็สวยนะ เอาไปตัดลายเฉียงๆนี่ก็สวยเห็นไหมคะสวยจริงๆนะ ไม่เคยมีผ้าสวยขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ขายถูกมาก แล้ววันนี้คุณแม่ไปบุญกฐินเนาะ เห็นเขาใส่ผ้าแพรวา ที่คุณแม่ยกหกร้อยห้าสิบ ช่องอื่นยกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เขาเอฟแล้วเขาก็ใส่ไป ของคุณแม่มีหน้าถึงขายดีหกร้อยห้าสิบ ที่อื่นขายกันอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ไม่เป็นไร คุณแม่ขายช่วยชาวบ้านนะ ขอให้ เอฟ ซี ได้ของดีราคาถูกนะ ช่องคุณแม่ขายหกร้อยห้าสิบ ช่องอื่นขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้ เอ เอ Premium สิบเจ็ด ค่ะ เอ เอ Premium สิบเจ็ด ถ้าไปตัดกระโปรงเฉียงมาเนี่ย เห็นไหมฮะ คุณแม่ยังจะไปใส่เป็นชุดลาตรีสวยมาก เอ เอ สิบเจ็ด ค่ะ เอ เอ สิบเจ็ด นะคะ ผ้าเซตนี้จะเป็นของชาวบ้านฝากยกนะคะ พอ พอคุณแม่ยกแล้วนะคะ คุณแม่ยกแล้วนะคะ ไม่หมดก็จะคืนทันทีเลยนะคะ ไม่หมดก็จะคืนทันทีเลย เอ เอ สิบหก เอ เอ สิบหก กับ สิบเจ็ด คล้ายๆกัน ผิดตรงลายน้ำไหลนิดหน่อยนะคะ เอ เอ สิบหก กับ เอ เอ สิบเจ็ด คล้ายๆกัน สำคัญที่สุดมันเงามากเลยสวยมากเลยของจริงนะ ตัวนี้แกะ แกะโอบค่ะ เอ เอ เจ็ด คุณแม่ไม่ได้เรียงลำดับนะคะ เพราะว่าขายไปก็มากมายแล้ว เอ เอ เจ็ด นุ่มมากดีมากนะ ผ้าผิวเลยนะคะ มีสองผืนต่อกัน
สี่สี่ศูนย์
เอ เอ เจ็ด ค่ะ เอ เอ เจ็ด เอ เอ เจ็ด เอ เอ เจ็ด นะคะ มีสองผืนต่อกันสวยมาก แกะโอบเปลือกประดู่แล้วก็สีชมพู เอ เอ เจ็ด มีสองผืนต่อกัน เอ เอ แปด ค่ะ เอ เอ แปด เอ เอ พรีเมียมแปด สวยมาก แกะโอบสีชมพูนะคะ ลายสะเก็ดทำเก้าจุด แกะโอบสวยมากสองผืนต่อกัน สองผืนต่อกันเลยนะ เอ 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 แปด ค่ะ เอ เอ แปด เอ เอ แปด นะคะ เอ เอ แปด ค่ะ ต่อมา เอ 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 เก้า ค่ะ จะเหลือแค่นี้นะคะ F เลยนะ เอ เอ เก้า ค่ะ สวยมาก ดอกพิกุลค่ะ เป็นหมี่โบราณนะคะ แกะโอบเป็นหมี่ขั้นสวยมาก สองผืนค่ะ เอ เอ เก้า ค่ะ ผืนเดียวคุณแม่เขาขายนะ เอ เอ เก้า ค่ะ ต่อมาเป็น เอ เอ สิบ เอ เอ สิบ โอ้ สวยมาก เอ เอ สิบ นะคะ เอ เอ สิบ สวยมาก นาคไต่เครือ แกะโอบด้วยดอกพิกุลหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียว เอ เอ สิบ สวยนะคะ เอ เอ สิบ สองผืนต่อกันเลย อันนี้ผืนเดียวค่ะ ถูกแบ่งไปแล้ว ตัวนี้ยิ่งสวย อันนี้ เออะไรก็ไม่รู้ถูกแบ่งไปแล้ว เหลือผืนเดียว อ๋อ เห็นละ เอ เอ หก ค่ะ เอ เอ หก เหลือผืนเดียว มีสองผืนนะคะ ไปแล้วหนึ่งผืนค่ะ เอ เอ หก นะคะ เอ เอ หก ไปแล้วหนึ่งผืน เอ เอ สิบสอง ค่ะ เอ เอ สิบสอง นะคะ โซ่เสน่หานะคะ มองไกลๆเหมือนปลาเงินปลาทอง แต่ไม่ใช่นะคะ เอ เอ อะไรก็ เอ เอ สิบสอง ค่ะ อันนี้มีสองผืนต่อกัน เอ เอ สิบสาม ค่ะ ดอกพิกุลแกะโอบนะคะ สวย ของกิ้งนี่สวยมาก ท่าน F เลยนะคะ คุณแม่จะยกอีกสองรอบ ถ้าไม่หมดก็ให้ชาวบ้านมาเอาคืนเลย ท่านก็จะเสียดายค่ะ เสียดายของ เอ เอ สิบแปด ค่ะ เอ เอ สิบแปด นะคะ เอ เอ สิบแปด สวยมาก เอ เอ สิบแปด ค่ะ เอ เอ สิบแปด นะคะ F มาได้เลย ผืนละแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผืนละแปดร้อยห้าสิบบาท อันนี้ยิ่งสวยมีสองผืนนะคะ ไปแล้วหนึ่งผืนค่ะ เอ เอ สิบเอ็ด ค่ะ สวยมาก เอ เอ สิบเอ็ด สวยมากๆเลย เอ เอ สิบเอ็ด สวยมากๆค่ะ เอ เอ สิบเอ็ด
โอ้ ถูถู
เอ เอ สิบเอ็ด ค่ะ เอ เอ หนึ่ง ค่ะ เอ เอ หนึ่ง นะคะ เอ เอ หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้เป็นหมี่ขั้นน้ำไหลนะคะ เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ เอ เอ หนึ่ง สวยมากเลยนะคะหมี่โบราณ หมี่โบราณเป็นหมี่ขั้นลายน้ำไหล ดีไซน์แบบใหม่ เอ เอ ห้า นะคะ ผืนนี้ เอ เอ ห้า ค่ะ ผืนนี้ เอ เอ ห้า ค่ะ เอ เอ สิบห้า ค่ะ แกะโอบนะคะ ดอกสวยมาก เอ เอ สิบห้า ของจริงนี่สวยมากเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เอ เอ สิบห้า ค่ะ เอ เอ สี่ ค่ะ เหลือหนึ่งผืนนะคะ เอ เอ สี่ เหลือหนึ่งผืน เอ เอ สี่ ค่ะ เหลือหนึ่งผืนนะคะ เอ เอ สี่ สวยมากค่ะ เอ เอ สี่ เอ เอ สาม ค่ะ เหลือหนึ่งผืนค่ะ เอ เอ สาม สวยมาก ดอกพิกุลใหญ่ค่ะ เอ เอ สาม นะคะ เอฟ มาได้เลยค่ะ ผืนสุดท้ายแล้วหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวดอนกลอย อันนี้ย้อมครามน้ำหนึ่ง เอ เอ สอง ค่ะ สวยมากนะคะ หัวใจ อ่า ลายต้นฝ้ายนะคะ ลายดอกฝ้าย ลายดอกฝ้ายนะคะ สอดหลองค่ะ สวยมากคุณแม่หลังดูเอฟได้เลยนะคะ สวยมากผืนนี้ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด ยังไม่จบนะคะ คุณแม่มีของดีมาแบ่งปัน ของดีเป็นผ้าแต้มนะ แต่สวยมาก อย่างดีเหมือนแพรวา แต่เป็นผ้าพิมพ์นะคะ แต่พิมพ์อย่างเกรด A พรีเมียม สวยมาก อันนี้มีสองผืนนะคะ ลายนี้ต่อกันเลย ผืนละร้อยเก้าเก้านะคะ สวยค่ะ สวยมาก อันนี้สองผืนต่อกัน ผืนละร้อยเก้าเก้า ที่อื่นขายผืนละสามร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเก้าเก้า ร้านแม่สวยโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ผืนละร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้ต่อกันสองผืนนะคะ ผืนเดียวคุณแม่ก็ขายค่ะ ผืนเดียวก็ขายค่ะ สองผืนก็ขายค่ะ ตัดชุดสวยมาก ทำผ้าสิ้นสวยมากค่ะ สวยจริงๆนะ ต่อมาลายขอค่ะ ลายขอเหลือผืนเดียว ร้อยเก้าสิบเก้าบาทตัวนี้เป็นตรงอยู่นะคะสามารถไปตัดชุดเดรสชุดอะไรได้เลยหรือท่านจะใส่เลยก็สวยค่ะ ลาย เอส นะคะลาย เอส ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าถุงเลยนะ เย็บให้เรียบร้อยมีตะขอให้ด้วย ร้อยเก้าเก้าเหมือนกันเอ้ยตัวนี้เย็บผ้าถุงแล้ว ไม่เป็นไรคุณแม่ขายเอาทุน กำไรไม่ต้องพูดถึงตัวนี้เย็บให้เรียบร้อย มีตะขอให้เรียบร้อย สวยมากค่ะสวยมากนี่ค่ะ สวยมากๆเลยใช้จำกัดกัดเลยค่ะ ใช้จำกัดกัดเลยพร้อมใส่นะ เพราะว่าเย็บเป็นผืนให้แล้ว ขายถูกมากเลยค่ะ ร้อยเก้าเก้าค่ะ ร้อยเก้าเก้าจะมีอยู่แค่หกผืน ที่เย็บแล้วนะคะ แต่สวยจริงๆนะคะสวยจริงๆนี่มีตะขอให้พร้อม ท่านขี้เกียจเย็บตะขอก็ใส่เข็มกัดเอาแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่สวยมากลายเดียวกับคุณแม่ใส่ ร้อยเก้าเก้า เอฟ เลยนะคะช้าหมดอดได้ของดีราคาถูก ร้อยเก้าเก้าค่ะ ร้อยเก้าเก้านะคะ ต่อมา ลายหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียว ร้อยเก้าเก้าเหมือนกันค่ะ สวยมากนะคะสวยมาก วันนี้คุณแม่ไปงานกฐินคุณแม่ก็ ซื้อให้ทีมงานมาซื้อค่ะร้อยเก้าเก้าเหมือนกันแต่จะคนละลายกับตัวนี้สวยๆนะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะ ถูกมากสวยมาก เอฟ เลยนะคะ ถูกมาก สวยมากท่าน เอฟ ได้เลยไปนุ่งแบบนี้เลยค่ะ พับเข้านุ่งแบบเนี้ย ใส่สบายสบาย ใส่สบายสบายนะคะผ้าสิ้นตีนแดงนะ ผ้าสิ้นตีนแดงใส่สบายสบายนะคะ เนี่ยสวยมาก ลายขอค่ะ สวยมากนะคะใคร เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะ ขายถูกมากเลยร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีสองลายค่ะลายนี้กับลาย เอส ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท เอฟ มาได้เลยนะคะ สวยๆเลยสวยๆเลยมา วันลอยกระทงนะคุณแม่ก็ เอฟ ให้ ทีมงานนะคะใส่เป็นสั้นๆ ใส่เป็นสั้นๆแบบ ใส่ลำ ใส่ลำมันลอยกระทงค่ะ นี่ค่ะใส่สั้นๆ นี่ค่ะ ใส่เป็นสั้นก็สวยนะคะ ใส่ลำ ใส่เป็นสั้นก็สวยนะคะวันลอยกระทงก็จะใส่สั้นๆ ก็จะใส่สั้นๆกันนะคะ พับลงแล้วก็ใส่สั้นได้เลยนะ พับลงแล้วก็ใส่สั้นได้เลยค่ะ พับลงแล้วก็ใส่สั้นได้เลย สวยมาก พ่อวันลอยกระทงไงเราต้องมีผ้ามัดเอวได้
อ้าว
เพราะว่าเราพับลงแบบนี้นะ
โอ้ ผมเก็บยาก
บอไม่ใช่ที่เขาเอาเขามีทุกคนเด็ดสีแดงที่เขาพาดคอนะ
โอ้ ไม่ได้เจอเอามือ
จ้า นี่ไงไหมคุณแม่เอามาใส่จะลำ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปกระเบนไม่ไม่มีกระเบนแล้วเนาะ
ลงกระเบน
เปลี่ยน
ไม่ไม่เอาแล้ว
เอ
ขี้ข้าเราไปแจกก็อยู่กับเขาอยู่แล้วไงพ่อแล้วคน
แม่เอ
คนซื้อก็เยอะก็แบบนี้เลย ค่ะเอาแบบนี้เลย
ไปดูแล้วไปดู
จ้าแต่วันนี้ก็จะใส่ไป แบบนี้เราให้เขาดู สวยนะคะ เอฟ มาได้เลยนะ ร้อยเก้าเก้า เอฟ มาได้เลยนะ สวยงามมากท่านจะทำยาวก็ได้ทำสั้นก็ได้ ใช้จำกัดจิกเพราะคุณแม่เย็บเป็นต่งให้แล้วนะ เย็บเป็นต่งให้ท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านสามารถ เอฟ ได้เลยนะ เอฟ ได้เลย สำหรับคลิปนี้เนาะแม่สวยไทยนิยมคามสวยกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนคร วันนี้นะคะ คุณแม่ก็มีผ้าแพรวาเหลืออยู่สามผืนนะ ผ้าแพรวาเหลืออยู่สามผืน ผ้าแพรวาเหลืออยู่สามผืนนะคะ ขายให้หมดรถที่สุดเลยนะ มีอยู่สี่ผืนค่ะ ผ้าแพรวาอย่างนี้หมดแค่นี้นะคะ เย็บไม่ทันเลย สีชมพูค่ะ ราคาร้านอื่นขายเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตอนนี้คุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาท ผืนที่หนึ่งค่ะ ลายเอสค่ะ ผืนที่สองสีแดงค่ะ แพรวาอย่างดีเลย ผืนที่สอง แพรวาตัวนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ แพรวาตัวนี้หกร้อยห้าสิบ ของเพิ่งมาค่ะ สวยๆเลย หกร้อยห้าสิบบาท สีแดงค่ะ แพรวาตัวนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ มีสามสีเลยค่ะ หกร้อยห้าสิบ มีสามสี สีฟ้าค่ะ หกร้อยห้าสิบค่ะ มีสีฟ้า สีแดง แล้วก็ สีออกหมูหมูนิดนึงค่ะ หกร้อยห้าสิบบาท สวยงามมากเลยนะคะ ตัวสี่ร้อย ตัวห้าร้อยห้าสิบ เหลือผืนเดียว ค่ะ เหลือผืนเดียวค่ะ นี่ค่ะสวยมากหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ เอฟ มาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วหมดเลย ค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เหลืออยู่สี่ผืนค่ะผืนละห้าร้อยห้าสิบหนึ่งผืนแล้วก็ผืนหกร้อยห้าสิบสามผืนนะ ชอบผืนไหนลายไหนหรือชอบผ้าพิมพ์ก็ เอฟ มาได้เลยนะคะผ้าพิมพ์ผืนละร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีทั้งแบบเย็บแล้วก็แบบไม่เย็บนะคะ ท่าน เอฟ มาได้เลยนะคะชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ